สำนักการสอบสวนและนิติการเป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญของกรมการปกครองทำหน้าที่ให้คำปรึกษาวินิจฉัยและตีความกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมโดยมุ่งมั่นสร้างความเป็นธรรมปกป้องสิทธิประชาชนและยึดหลักประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ ภายใต้การดำเนินงานอย่างเป็นระบบสำนักการสอบสวนและนิติการแบ่งภารกิจออกเป็นเก้าส่วนสองศูนย์และสองกลุ่มงานโดยแต่ละส่วนมีบทบาทเฉพาะในการขับเคลื่อนกฎหมายให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคม เริ่มต้นที่ส่วนอำนวยความเป็นธรรมสนับสนุนการปฏิบัติงานศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศส่งเสริมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนกฎหมายการทวงถามหนี้ให้เป็นธรรม ส่วนการสอบสวนคดีอาญาดำเนินการสอบสวนคดีอาญาสำคัญทั่วประเทศปฏิบัติงานร่วมกับศาลอัยการและหน่วยงานยุติธรรมพร้อมป้องกันการซ้อมทรมานและการอุ้มหายโดยเจ้าหน้าที่ ส่วนงานนิติการ เป็นนกลไกหลักในการร่างแก้ไขและตอบข้อหารือกฎหมายรวมถึงพัฒนาระบบค้นหากฎหมายให้เข้าถึงง่ายและทันสมัย ส่วนกำกับและตรวจสอบ กำกับกิจการในความรับผิดชอบของกรมเช่นอาวุธปืนการพนันสถานบริการโรงรับจำนำตรวจสอบและดำเนินคดีผู้กระทำผิดในพื้นที่กรุงเทพอย่างเคร่งครัด ส่วนคดีและละเมิดให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของกรมในคดีแพ่งอาญาและปกครองรวมถึงความรับผิดทางละเมิด ส่วนการอนุญาตอาวุธปืน ดูแลกฎหมายอาวุธปืนวัตถุระเบิดและสิ่งเทียมอาวุธปืนพร้อมจัดเก็บอัตลักษณ์หัวกระสุนและปลอกกระสุนเพื่อเชื่อมโยงคดีอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนทะเบียนมูลนิธิและสมาคม รับผิดชอบการจดทะเบียนกำกับและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายมูลนิธิสมาคมรวมถึงการเรี่ยไร ส่วนการอนุญาตโรงแรมและกฎหมายสถานบริการดูแลการอนุญาตปรับปรุงกฎหมายและควบคุมสถานบริการในกรุงเทพโดยจัดเก็บข้อมูลและสถิติสนับสนุนนโยบายจัดระเบียบสังคม ส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่าตรวจสอบอนุญาตและตอบข้อหารือเกี่ยวกับการพนันขายทอดตลาดค้าของเก่าและโรงจำนำ ศูนย์บริการประชาชนให้บริการการขออนุญาตทางปกครองเช่นอาวุธปืนการพนันโรงรับจำนำและการเรี่ยไรด้วยความถูกต้องรวดเร็วและโปร่งใส ศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง สนับสนุนการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดและอำเภอและสนับสนุนข้อมูลประเด็นสำคัญเช่นค้ามนุษย์อาชญากรรมไซเบอร์และข้ามชาติ กลุ่มงานพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อความสงบเรียบร้อย พัฒนาระบบ iService บริหารจัดการข้อมูลการอนุญาตและเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐแบบดิจิทัล และสุดท้ายกลุ่มงานบริหารทั่วไปสนับสนุนงานด้านบุคลากร งบประมาณ และแผนงานเพื่อให้ภารกิจของสำนักดำเนินไปอย่างราบรื่น ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของสำนักการสอบสวนและนิติการ กรมการปกครองในการขับเคลื่อนกฎหมายไม่ใช่ให้เป็นแค่ข้อบังคับแต่เป็นเครื่องมือสร้างความสงบเรียบร้อยความเชื่อมั่นและความเป็นธรรมให้กับสังคม สำนักการสอบสวนและนิติการเชี่ยวชาญกฎหมายบังคับใช้อย่างเป็นธรรมให้บริการทันสมัย